โอ้มันลำบากลำบนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปเบิ่งดูถึงตักน้ำหด ลูกก็ตั้งใจเรียนเด้อผู้ใดก็ได้อย่ามาหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อมันลำบาก มึงฟ้องแม่โลดมือกับโพ่งฮ้อนก็ฮ้อน มันทุกข์ยาก ตั้งใจเรียนพูนไปทำงานบริษัท แต่งตัวสวยๆสั้นสูงสูงงามๆ มันลำบากลำบนมันต้องมาดำหนูนา มือกับโพ่งฮ้อนก็ฮ้อน
นากะแล
เฮ็ดก็ลำบาก
นากะแล
นากะแลเครื่องสำอางก็บ่เคยพอแค่ ไปเป็นสาวโรงงานพูน แต่งตัวงามโกโก้จับปากกาหุ่นอยู่โรงงาน เอ้ย เป็นคุณนายพุ่นน่ะบ่ต้องมาลำบากคือพ่อคือแม่เด้อผู้ใดก็เลย คุณพ่อแม่ไปรวด ตั้งใจเรียนได้ไปหาหลินหาเที่ยวได้ไปหาหลินเกมแนวบ่ดี เอาแต่แนวดีๆพุ่นมอไซค์ก็บ่ต้องซิ่ง เรื่องเรียนมาให้อ่านหนังสือ อยู่เฮียนอยู่ซ่าน ทำมามันค่อยได้เป็นเจ้าเป็นนาย ก็อยากลำบากก็ตั้งใจเรียนโลดพ่อแม่ลำบากคือสิได้เงินแต่ละบาท จนสมันลำบากคักลำบากแน่ โอ้ยทางหูจักจักที บ่มาเป็นชาวนาดอกเด้อ ตั้งใจเรียนคือสมัยนี้พ่อแม่หาเงินก็ดีเงินก็บ่อยาก สมัยนี้มันสุขมายากแท้คือได้เงินแต่ละบาทนี่ โอ้เฮ็ดนาแล้งก็แล้ง บ้านเมืองคือน้ำท่วมบ้านของแล้ง เคยมีบ่ประเทศไทย ประเทศนี้ลำเอียงกว่าสิ่งใดเด้อนี่ ฮ้อนก็ฮ้อนนี่แดดอยู่ฝาดเขาโลยดีเด้อ แดดมันก็แดดคักแดดแน่เด้อ
เทวดาลำเอียง
เออเทวดาลำเอียง
ฝนตกบ่ทั่วฟ้า หม้องหนึ่งท่วมหม้องหนึ่งแล้ง
แม่นดูบ่หนึงมันขอสวมสิตาย บ่หนึงแรงสิตาย เฮ็ดนาเบิ่งดูมันลำบากส่ำใดสิให้ลูกมาเฮ็ดก็ได้ตนชาติเขา ไปดำนาซอยแม่นั่นล่ะก็ได้ตนเขามาเฮ็ดงอกงที่เรียนอ่านหนังสือจะสูงซั่นดอก ไปเฮ็ดผู้เดียวดอกเดี๋ยวตนชาติลูกซั่นดอก เขามาเฮ็ดนำบ่เป็นดอกจั่งซี้ ก็อ่านหนังสือให้เขา ตั้งใจเรียนของลำบากผู้เดียวพอดอก